เป็นไปตามสูตร หลักสิบ ยืนหกตัวเดียวคือเก่า
เป็นไปตามสูตรหลักสิบยืนหกบ่ครับ
หกตัวเดียว แปดคือสิบ่มาแปดแต่ว่าคันผู้ใดมักก็เอาล่องไว้ก็ได้ แปดหลักสิบ แต่ว่าให้เน้นไปที่หกเด้เอาวงเล็บไว้เลยหก หลักสิบล่าง คันผู้ใดมักแปดก็เอาแปดก็ได้แต่ว่า
หลักสิบล่าง
พระอาจารย์สิให้หก ให้หกตัวเดียวหลักสิบว่าหันก็ให้เก้าตัวเดียวแต่ว่าจับคู่บ่ถือโอ้ยเสียศูนย์
<laughs>
เสียศูนย์แห่ง
เห็นแต่ลอตเตอรี่
อ่างวด
ลอตเตอรี่เต็มกำเลยติ
งวดนี้ ลอตเตอรี่ก็มีแต่เก้าสองหันแล้ว
เอ้ยเก้าสองหางเดียว
งวดนี้ คันผู้ใดมักรูดก็รูดเลยเด้อผู้ใดมัก อันจำไปก็จำไปถ้าหกหนึ่ง หกสาม หกห้าหกเจ็ดเก้าดับเด้อเก้าเก้าบ่มาดอก ว่าหันมันออก เก้าคือสิบ่มาล่าง
เก้านี่บ่มาล่างแม่นบ่ครับ
แม่นบ่มาล้านเปอร์เซ็นต์คิดว่า
อัน ครับ อันนี้ล่างอย่างเดียว
อ่าล่าง
ไม่เกี่ยวกับบน
ล่างบ่มาเก้าคิดว่าบ่มาละศูนย์ก็บ่มาซ้ำ อันให้หนักคู่เดียว หนักคู่เดียวหกหนึ่งหางเดียว
หกหนึ่งหางเดียวเลย
แม่น อันนอกหมู่นั้นแล้วแต่สิเอา หกสามหกห้าหกเจ็ดแล้วแต่สิเอาหรือสิบ่มักโต หมู่นี้ก็สิเอาไปใส่หยังก็แล้วแต่แต่ว่าเอาหกไป หลักสิบ
แต่ว่าเอาหกไปให้นำแหน่แม่นบ่ครับอาจารย์ครับ
แต่ว่า แม่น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  ให้ หางเดียว ว่าหันยังว่า สามหางอยู่เด้
อ่ามึงหัน
งวดนี้หางเดียวบ่มีโตกัน
บ่ต้องกัน
บ่ต้องกัน แต่นอกนอกเหนือจากให้ไปแล้วแล้วแต่สิมักตัวใด บ่ต้องกันให้หกหนึ่งหางเดียว
อืมคันบ่มักนำกับผู้ใดสิย้ายไปหกสองหกสามหกสี่หกห้าก็ย้ายแม่นบ่
ก็แล้วแต่
ครับ แต่ว่าพระอาจารย์ให้หกหนึ่งหางเดียวเลย
ก็แล้วแต่สิย้าย ให้หกหนึ่งหางเดียว เพราะว่าเลข สูตรมันมาจังซั่น
ครับ
สูตรมันมา อ่า ตามสูตรมันแล้วนี่ หลักสิบมัน หลักสิบทั้งเบิดมันก็ มันก็มีหลายตัวอยู่ดอกแต่ว่า มันบ่มันบ่เด่นแหม
ครับ
มันบ่เด่นเลยให้เด่น ตัวเดียวคืองวดวังหันล่ะ วังหันก็ให้เก้าตัวเดียวงวดนี้ก็ให้หกตัวเดียว
ครับ
เพราะว่าเลข เลขการผู้ใดสิซื้อให้ซื้อเป็นคู่ขี้ อย่าสะเป็นอย่าสะซื้อเป็นขี้ขี้หรือว่าคู่คู่ ตามสูตรมันเด้นี่
ครับ
กัน กันแล้วแต่สิมัก แต่ว่าพระอาจารย์ให้ว่าเป็นคู่ขี้ หลักสิบเป็นคู่หลักหน่วยเป็นเลขขี้ คันมันเป็นไปตามสูตรก็เหลือหกหนึ่งหางเดียวบ่มีกันงวดนี้บ่มีกัน บ่มีกันคิดว่า อันสูตรบ่น่าสิผิดเพราะว่าแปดแปดนั่นบ่เด่นแหมเป็นหลักสิบคือกันแต่ว่าบ่เด่น มันมี สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดนี่หลักสิบมัน
อืมหลักสิบเป็นเลขคู่แม่นบ่ครับ
แม่นหลักสิบเป็นเลขคู่ ศูนย์สองสี่หกแปดศูนย์ดับไปแล้วศูนย์บ่มาเก้าบ่มา ศูนย์ก็บ่มาเก้าก็บ่มาเก้าก็ตายแล้วล่ะไปพุ่นแล้วไปอันลงเล่นน้ำทะเลอยู่พุ่นละมันฮ้อนเอาเลยไป
<laughs> ศูนย์ศูนย์บ่อยู่แล้วแม่นบ่ครับ
เออบ่อยู่แล้วเราไปเล่นน้ำทะเลแล้ว <coughs> อ่าบาดนี้ ในเมื่อว่า หกมันเด่นตัวเดียว มันเด่นตัวเดียวสูตรทั้งหมดทั้งมวลพระอาจารย์ไล่ไปยี่สิบกว่าสูตรเด้
อือฮึ
บ่ได้ไล่สูตรหนึ่งสองสูตรเด้
ครับ
เอาแต่เลขสูตร เอาสูตรเอ่อ เลขสองหลักสามหลักสี่หลักมาส้นกันอย่างเดียวยี่สิบกว่าสูตร ฟันไปตัวเดียวหกหลักสิบหลัก คันผู้ใดบ่มักหกหนึ่งก็แล้วแต่สิย้ายไปแล้วแต่สิมักใส่คู่ใดแต่ว่าให้เอาหกไปรับประกัน
ครับ
ว่าเป็นหกคืองวดวังหันละรับประกันว่าเป็นเก้า งวดนี้ก็รับประกันว่าเป็นหกแท้แน่นอน
ครับ
ให้หกหางเดียวบ่ต้องกันงวดนี้บ่ต้องกัน เบิ่งเบิ่งอันสิจับถือให้จักเทื่อบ่ เพราะว่าหลักหน่วยนั่นก็ สาม สามก็ไปดับ เด้สามก็ดับอยู่
อืม
ห้า ห้าบ่ดับแต่ว่าบ่เด่น เจ็ด ก็บ่เด่น มีเด่นหนึ่งตัวเดียวแล้วแต่ผู้ใดสิมักเด้อ <laughs> สามห้าเจ็ดแล้วแต่ผู้ใดสิมัก เก้าก็ตายแล้วไปอาบน้ำทะเลแล้ว
อืม
มันเลยเหลือหนึ่งตัวเดียวตัวตีเด่นกว่าหมู่ เอามาใส่กับมันก็มีหกหนึ่งหางเดียวหั่นล่ะ
ครับ
อ่างวดนี้ขอให้ อันเสื้อจักเทื่อแน่ก็ให้จับเข่าคู่จักเทื่อแน่คิดว่าเข่าล่ะเพราะว่าโตโตโตอื่น โตอื่นบ่มีบ่มีโตอื่นบ่มีงวดวังหันยังว่าย้ายไปตั้งแต่ อ่าเก้าเก้าสองเก้าสาม เอาเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเนาะ
ครับ
อัน บ่คิดพ้อศูนย์ก็อยู่ในอันหลักคู่คือกันบ่คิดพ้อมันมันมาเอาศูนย์มาใส่ซ้ำ ออก
อืม
โอ้ย
<laughs> ไปงัดศูนย์มาใช้เสือเห็นว่า
โอ้ยหนีไปไกลๆนี่ก็บ่ว่า คันหนีไปทั้งปุ่นก็ไปไปส้นทั้งเก้าสี่เก้าหกไปปุ่นแล้วมันก็ มันหนีลงมาข้างล่างพี่แล้วมาใส่ศูนย์พี่แล้วโอ
ครับ ว่าว่ามันใช้คางอยู่เนาะเก้าสองเก้าสี่เก้าหกไปเก้าแปดก็ยังมีเนาะ
้ยตาย หนัก เออเก้าแปดก็ยังมีอยู่แต่ว่าแปดเพิ่นดับเด้เพิ่นบ่ไป
ครับ
เออ บาดนี้เพิ่นก็ลงมาอันโตศูนย์พี่แล้วตัวบ่เว้าฮอดพี่มับเลย
บ่ <laughs>
แม่นแท้ว่ะ บาดบาดนี้ อ่า มันก็เหลือหนึ่งแม่นบ่ล่ะวันนี้หกหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
สามกับสามกับเก้าก็ไปเล่นน้ำทะเลแล้วเหลือห้ากับเจ็ดผู้ใดสิมักใส่ก็ใส่
ครับ
ผู้ใดสิมักก็ไปใส่หกก็แล้วแต่หรือสิมักสามหรือสิมักเก้าไปก็แล้วแต่แต่ว่า อัน พระอาจารย์บ่มักเพราะว่ามันขันมานะว่ามันไปทะเลแล้วมันคือสิบ่มา ค่ารถก็หลายบาทอยู่
ครับ
<coughs> ก็เลยให้หกหนึ่งหางเดียวซั่นล่ะ
ในหกหนึ่งหางเดียวนะครับ
หกหนึ่งหางเดียวบ่ต้องกันงวดนี้บ่ต้อง
บ่ต้องกันบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ใจเดียว
ใจเดียว เข้าก็เข้า บ่เข้าก็คือบ่เข้า
ครับ
แต่ว่าพระอาจารย์ว่างวดนี้ อันล้านเปอร์เซ็นต์
เตรียมเลี้ยงพี่น้องได้เลยบ่ครับเนี่ย
ต้องเป็นหกหนึ่งหางเดียว บ่ บ่มีบ่มีสิไปเป็น สี่หกหนึ่งหางเดียว
ได้เลยบ่ครับเนี่ย
บ่ บ่มีบ่มีสิไปเป็น สี่เป็น แปดบ่มีสิไปเป็น สองเป็นศูนย์บ่มีต้องเป็นหกตัวเดียว
อืม แสดงว่าแสดงว่างวดนี้ความมั่นใจนี่ไปเอิ้นพี่น้องไว้ทำให้กินเลี้ยงกันรถแม่นบ่ครับ
หลักสิบหลัก อันสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้โลด
อืมบ่ว่าแล้วครับสงกรานต์เนาะอ่าม่วนกรุ๊บแล้วครับ
เออสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้โลดงวดนี้ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
ครับ
ไล่คักไล่แน่ไล่สองมือสามมือติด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  ไล่จน สูตรน้อยสูตรใหญ่ไล่เข้ามาต้อมใส่กันปึ๊ด สูตรวิ่งสูตรบ่วิ่ง แต่ว่าเลขวิ่งอันพยายามสิหนีไกลๆจากมันล่ะเพราะว่าเลขวิ่งตัวเดียวนี่หลุด
ครับ
ง่ายแท้ๆ ก็เลยเอาตั้งแต่สูตรสองตัวสามตัวสี่ตัว สูตรห้าตัวน่ะมันยืนอยู่แล้วว่าต้องไปคอยนั่นกับมันเอาแต่สูตร แต่สี่ตัวลงมามาหอดสูตรสองตัว หลักสิบมันยืนหกตัวเดียว มัน มันก็สิซ้นซับกันนะซ้นซับกันสูตรอื่นก็อาจสิมี
อืมครับ
หกมีสามมีมีหกมีสี่มีแปดไปแต่ว่า มันก็สลับกันไปศูนย์ไปหยังไปแต่ว่า เอามาต้อมใส่กันบนกูสูตรแล้วมัน หกมันทะลุยี่สิบห้าสูตร
อืม
อ่า ยี่สิบห้าสูตรนี่หกยืนตลอด พระอาจารย์ก็เลยว่าฟันหก ตัวเดียวคือกันกับงวดวังหันฟันเก้าตัวเดียวตั้งแต่ เลขออกพระอาจารย์ก็บอกโยมลุงเฮงว่า หลักสิบต้องเป็นเก้าตัวเดียวแม่นอีหลี
ครับ
แต่ว่าจับคู่บ่ติด โอ้ยยอมละจับคู่แต่ว่างวดนี้ มั่นใจทั้งจับคู่ทั้งเลข เลขวิ่งเด้อ มั่นใจ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าต้องเป็นหกหนึ่งหางเดียว
ครับผม
แล้วบ่ให้กันครับ หรือผู้ใดสิมากันก็ เอฟ ซี ผู้ใดสิมากันก็แล้วแต่ อัน มันเป็นเลขจอบน้ำเด้อหกหนึ่ง
ครับ
เป็นเลขจอบน้ำ ขันมันมาลักษณะจังสี่ อันแล้วแต่สิตัดสินใจเด้อ อันทุ่มก็ทุ่มได้บ่บ่เล่นก็ดี
ครับ
แต่ว่าการผู้เคยเล่นแล้วนี่ เป็นเป็นงวดพิสูจน์ละ อ่าการผู้เคยเล่นอยู่แล้วก็เป็นงวดพิสูจน์ละทุ่มเลย พระอาจารย์ก็สิซื้อลอตเตอรี่ก็สิซื้อตั้งหกหนึ่ง หางเดียวนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
หางอื่นบ่บ่มีกันคือกัน
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
บ่ต้องกลับ
หางเดียวไม่ต้องกลับไม่ต้องกัน
หางเดียว
ครับผม
อ่า นั่นดอกมันก็เข้ากูเทื่อแต่ว่าจับบ่ถึก
บ่ย่านมันกลับหัวบ่ครับพระอาจารย์ครับ
อันจับ จับใดไปตัดไปตัดมันออก
บ่ย่านมันกลับหัวบ่เนี่ย
ไปถึกเลขตัดงวดนี้ งวดนี้หนึ่งบ่ถึกตัดเด้หนึ่งบ่ถึกเลขจับผู้ทุกคน
ครับ
อันใดมาอันใดเงินไปเที่ยวสงกรานต์
ครับผม เอารับรองว่าบ่ได้ติดหนี้ค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับพระอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่ได้ติดหนี้ค่าก๋วยเตี๋ยวแท้งวดนี้
อ่า
รับรองเลย
สั่งมากินได้เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าบ่ ว่าต้องสั่งสั่งลาบวัวกินล่วงหน้ารถ
<laughs> ครับผมครับ
เออ
อ่า เอาขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
เจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับ นะครับ พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้สั่ง ก๋วยเตี๋ยวมากินถ่าได้เลยสั่งก้อยงัวมากินถ่าได้เลยนะครับหางเดียวเม็ดเดียว ล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกันไม่ต้องกลับเม็ดเดียวครับหกหนึ่งนะครับเด้อเป็นแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะครับ พี่น้อง ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับความมั่นใจของคนให้ก็มั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าต้องมาแบบนี้ มาบ่มาใช่บ่ใช่ไปพิสูจน์กันในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงโซๆกันมาน้ำกันทุกท่าน